ทำอะไรวะ
Your channel.
ไอการมาลองดูโอกูสักรอบดิ
มาเลย อย่างนี้ได้ยินไหมเนี่ยไม่
อ้าวกดเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
ได้ยินไหมไหมอย่างเงี้ย
Joined your channel.
ได้ยินได้ยิน
หัวร้อนหัวร้อน
มันบอกอะไรวะจอพับเหรอ
เออ
ไม่กันเนี่ยแม่งยังโป๊กกับกูอยู่เลยเนี่ยมึงดู มึงตึกกูส่งให้ดูเพจ
มันขี้โม้ไอ้เหี้ย <laughs> พี่กันก็เอาเขามึงดิ
พี่การก็ชอบใจอ่ะ
พี่กันไปเอาไปเอาอันนี้มาจากไปเอาวิชานี้มาจากไหน <laughs> ตั้งมาโคได้มันดีอย่างนี้เอง <laughs> เดี๋ยวอ้ำด่าเดี๋ยวอ้ำด่า
ไอการคอมมึงหมดไปเท่าไหร่แล้ววะ
ดูนี้ก็ไม่ได้ปิด
อืม ประมาณ หกหมื่น
พี่ฟูครับ
หมดค่าอะไรซะส่วนมาก
การ์ดจอ
การ์ดจอหมดไป
พี่ฟุกครับจะไปเล่นบ้านพี่ฟุกได้ไหมครับ
สองหมื่นเจ็ด เอ้ยเอ้าเฮ้ยกดเข้าเกมแล้วมันไม่เข้าวะ
ตึมคุ้งแม่ง
ทำไมไม่เห็นวะ
อะไรอ่ะ
อืม
ให้ดูอะไรอ่ะ
แทนเน็กแทนเน็ก โคตรโหดอ่ะ
กดเลยกดเลย
เอ้ยเราด้วย
ลองเฉยๆลองดูโอ้เฉย
โอเคโอเค
นี่ยุโรปปะเนี่ย
หึ
ยุโรปปะเนี่ย
ยุโรป